สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆไปไปอัปเดตกันต่อ บรรยากาศภายในโดมครับทีมงานวงใหญ่เข้ามาบ้านพักครับหยุดสองมื้อครับได้พักสองมื้อหลังจาก ลุยงานยาวมา โอ้หลายเดือนพอสมควรครับก็เทื่อสิได้หยุด เทื่อสิได้เข้าบ้านพักเทื่อสิได้มาเฮ็ดธุระเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ส่งลงลงได้ไป
อันไหน
เอาขึ้นเถียถามเตี๋ย
เป็นน้ำโทรศัพท์
เตี๋ยสรุปแล้วเป็นน้ำยาของ <laughs> เออ
แมน มันมาตอบแล้ว
เตี๋ย สบายดี
ค่ะลงแล้วล่ะค่ะ
ได้ได้ได้เข้าบ้านเนี่ยดีใจขึ้น
ดีใจไหมเดี๋ยวพักผ่อน
เตี๋ยได้พักผ่อนเมื่อยเนาะแม่เนาะยันเนาะ
แมน เฮาเฮาสู่คักแล้วนะ
อืม
หลายเดือนแล้วสินะก็ได้พักผ่อน
อืมงั้นต่อไปจ้างตลาดมั้งครับ
แมนค่ะ
โอเค
อาศัยพักชาร์จแบต
ชาร์จแบตเติมพลังก่อนเนาะเติมพลังก่อน
เติมพลังเติมพลัง
อืมโอเคครับโอเคครับสู้ๆครับบันหมานครับขอบคุณครับ
ดีใจ ดีใจที่ ดีใจที่ได้หยุดนะ
โอ้ยดีใจที่ได้หยุดหามือหยุดยากเนาะ
แกมัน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 โดดเดี๋ยวหยุดเสียเดือนเสีย
ครับ ครับ
ห้าหกเดือนแล้วเนาะไม่ค่อยได้หยุด
อืมครับผม
จ้าก็เลยพักเอาแห้งพักเอาแห้ง
ครับ ครับขอบคุณครับโอเคครับพักผ่อนครับผม
จ้า
ครับ นี่ครับเพิ่นได้เข้าบ้านเพิ่นได้หยุดเพิ่นก็มีความสุขเด้เพราะว่าเพิ่นได้ แบบเฮ็ดงานหนักนะพี่น้องตากตรำ ลุยงานหนักลุยงานยาวมา ถ้าได้มั้ยว่าถ้าได้มีหยังฉาก เป็นโยกเป็นอะไรเนี่ย นี่เพิ่นก็เริ่มขึ้นฉากแล้วเพิ่นเริ่ม ช่างสิทธิ์ ช่างสิทธิ์เพชรบ้านแพง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไง ถามความรู้สึกถามความรู้สึก เป็นไงได้เข้าบ้านที่ฮอดบ้านวะ
โอ้ยในรอบปีเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราสิปิดวงไหมเขาก็ได้หยุดมือนี้นี่ไหม
อืม ดีใจแฮง
โอ้ดีใจ
ได้เข้าบ้าน
ดีใจเรียกอะไร
อยากอะไรได้เบิ่งไปเบิ่งให้เบิ่งหน้าไปเบิ่งหยังไกลๆ
เกี่ยวเขามื่อนี้เกี่ยวเขาหน้าปังเออมื่อนี้ที่เปียวเฟียง
เกี่ยวเขาบ่ อืม
เปียวเฟียงมาให้งัวอยู่พี่
อ๋อ เออเออเออ
เฟียงอะไรแล้วก็ไปเลี้ยงตาของตาแหกมานี่ก็สิ
อืม
เอาของไปขายเต็มมันมากอกผู้เฒ่าบ่อยู่ครับ
ห่วยวางสั่น โอ้ยมาบ้านแทนที่สิมีแนวมาฝากเพิ่นเอามาอร่อยเอาเขาเพิ่นไปขายแล้วว่าเดี๋ยวสั่น เออแนวใดวะ สร้างชิดไหม อืม นี่ครับบรรยากาศทีมงาน สมาชิกวงใหญ่เข้าบ้านครับ รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จกับมีคิว ทำงาน วันที่ยี่สิบเจ็ดครับโดยบ่าวเบียร์ รถแห่ซิ่ง วันที่ยี่สิบห้ามาอยู่ย่างตลาด
แม่นแม่นแม่นครับ
จัดไปเจอกัน
ที่ยิงหายอยู่ตลาดครับ
ไปเรียนน้ำอยู่ไปเรียนน้ำอยู่ บ้านยังเกาะ
อยู่ในอำเภออยู่เทศบาลนั่นตลาดเลยครับ
ในในอำเภอเลยมาโอ้จัดไปจัดไป ไปเดี๋ยวไปสอดแจ้งน้ำอยู่หรอก สอดแจ้งบ่
สอดแจ้งครับ
อืม
ที่หาอยู่
ย่างตลาดยี่สิบหกเด้
นั่นตลาดอยู่ผมอยู่บุรีรัมย์
เออไปสัตว์ไปแต่ย่างตลาดกับพ่อละ
อ่าก็ถือว่ายังลืมเลย
เอ่อ ขอได้ ไปกันต่อ คันทีมงานวงใหญ่เขามากก็คือคืนจักหน่อยพี่น้องคือคืนจักหน่อยบ่เหงาปกติผมก็สิอยู่ผู้เดียวเด้ เงียบเงียบอยู่กับผู้รับเหมา เฝ้าโดมอยู่ผู้เดียว พอผู้ใดเนี่ยโอ้ยเห็นอีพ่อแหลมแล้วอีพ่อแหลมคิดฮอดสวัสดีครับ โอ้ยลูกเหงาเหงาพ่อ อยู่โดมผู้เดียวเฝ้าโดมผู้เดียว ท่านพี่น้องบ่เข้าบ้านพักก็บ่ได้เห็นหมู่เห็นพวก อีพ่อสบายดีเนาะ
เอาเขาอยู่นี่วะ
ผมก็เฝ้าอยู่นี่แต่ผมไปใส่ รถแห่บ่มีงานผมก็อยู่นี่เลย <laughs> เป็นไงอาการหลังเป็นไงเศร้าใครๆแน่บ่เศร้าไป
มันมันก็ธรรมดามันก็เสียวหน้าเสียวหลังอยู่แหละแต่ว่ามัน
ก็มีแป๊บๆจักหน่อยแต่ว่าก็ดีขึ้นมันบ่บ่
ดีขึ้นหลายเติบอยู่
เพราะพอไปพอมาอยู่เนาะ
เออ
อันนี้สรุปแล้วว่าเศร้าน้ำหมอเอ็นหรือเศร้าน้ำหมอยา หมอปัจจุบัน
มันมันมันเวลาการนะ
หรือหรือมันคอยคอยเศร้าไปน้ำจี
การเวลาน่ะ การเวลาเออ
อื มดีแล้วพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพ่อ
เออ
พักผ่อนมื้อนี้บ่มีโครงการไปไสติ
อาบน้ำก่อน ไปตัว
มีรายการบ่ ทางอำเภอใด
ไปโยไปสองห้อง
สองห้องมันวะอ๋อโอเคพ่อมัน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 
เออ
ครับผม
เอาไม่ไงนี่ไปใส่เนาะ
เห็นแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างนอกดิ
น้ำกินกับพวกนี้ไป
อืม เอา คิดฮอดคิดถึงพี่น้อง เห็นทีมงานเขามาก็ได้เว้าได้จาได้เว้านัวหัวม่วน เฮฮา ถามข่าวทีมงานวงใหญ่ เพิ่นเพิ่นก็ ดีใจได้เข้ามาบ้าน ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เพราะว่าเพิ่นลุยงานหนักเมื่อย เมื่อยพี่น้องเพิ่นก็อยากพักผ่อนบ้าง ได้เข้ามาก็โอเค ได้พักผ่อนเต็มที่ชาร์จแบตชาร์จพลังงานก่อนที่จะลุยงานต่อไป ด้านนี้ก็เป็นด้านก่อสร้างห้องพักเอ้ยห้องพระไม่ใช่ห้องพักห้องพระ งานก่องานก่อ ว่าขดปุ่นด้วยว่า
ครับผม
เอามาตั้งทางหน้าหมดดิ
มาทางหน้าครับผม
โอ้ก็เลยเอามาทางหลัง
มาข้างหลัง ครับ
ทางนี้ก็ก่อเนาะพ่อเนาะ
ครับต้องเหนือคอครับ
อืม โอเค ดีใจดีใจพี่น้องดีใจ พี่น้องวงใหญ่ได้เข้ามาได้ เว้าร่วมหัวม่วนเว้าจาได้ถามข่าวกันคิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนครับเฮียหนุ่ยไปทางใดวะคือบ่เห็นแล้ววะ เพิ่นลี้นอนอยู่ทางใดน้อ อืม ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังพักผ่อนกันอยู่ยังบ่ทันได้ออกมาปานใดเพราะมันยังแปดโมงกว่าๆ อืม บรรยากาศภายในครับ ถามข่าว มีผู้ใดมาเนี่ยถามข่าวเพิ่นก็เห็นแวบๆย่างสาก เอ้า เขาจะไปแล้วส่งเฝ้าว่าจะไปถามข่าวอยู่ ไปธุระไปธุระหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงม่วนวะเดินสายยาว
ม่วนอยู่ครับแต่ว่า
ม่วนหรือเมื่อย
ก็เมื่อยพร้อมครับ
เมื่อย ดีใจว่าได้เข้าบ้าน
ดีใจครับ
เออดีใจคักเลยมา
วันนี้ให้พักอีกหนึ่งวันแล้วพรุ่งนี้เดินทางต่อครับ
อ่าแม่นมีงานมื้อฮื้อ เออมีมีงานมื้ออื่นเนี่ยเนาะเออ
แมนครับ
อ่าอ่าอ่า
อยู่ที่กาฬสินธุ์ไปเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ
อ่า โอเค
กาฬสินธุ์ที่ไอ้ยางตลาดครับ
ยางตลาดน่ะโอเคไปไปไป
ทีมงานสารห้องผลิตทำการแสดงยันนะครับเด้อพี่รุ่นครับพี่น้อัง
คร บโอเค
สวัสดีครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ ถามข่าวกันพี่น้อง อ่าสำหรับถ่ายคลิปฝากพี่น้องไว้ครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ